ได้ไหม ให้น้องนอนได้ไหมคะ นี่เก็บยัง ฮัลโหลทีดียิ้มหวานหน่อยลูก
เออฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลยิ้มหวาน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 ก่อนยิ้มหวานก่อน
เก่งนะเนี่ยขายของเก่งนะเนี่ย
เออ
ขายของเก่ง
มันดีอย่างนี้นี่เอง เออยกชูด้วยชูด้วยชูด้วย
ชี้เราชี้
ชูด้วยชูด้วย
ชี้ชี้
ไปไปไป
ชูด้วย
ไป
ทีดีครับสำลี
ไป
นั่นแหละอ่ะหยิบหน่อยหยิบหน่อย เออ
ใช้ได้ ใช้ได้นะเนี่ย
พี่เบียร์ขอ
ขอหน่อย
ไปไป
ขอหน่อยขอหน่อยคะขอหน่อยขอหน่อย
พี่ดี
เออ เอานี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า อ่ะถือก่อนถือก่อน อ่ะ ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยพี่ดีครับ
แปด
พี่ดีครับ
แปดนะเบียร์
ทีดี
เบียร์
เบียร์ไม่เอา
ระวังมันจะโดนนี่นะไม่งั้นต้องเบียดไปอีกมุมนึงอ่ะ
เบียร์
พี่ดีครับ
ไม่เอา
พี่ดีหยิบหน่อยหยิบหน่อย
คุณแม่หลบไปได้ครับแป๊บนึง
พี่ดีครับ
โทษนะไปเกี่ยว ไอ้